ต้องมีสาเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่าง บรรดาที่ทุกข์เกิดขึ้นมากน้อยมีสาเหตุคือสมุทัยเป็นสำคัญ กิเลสนั่นแหละเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์นี่เราก็ทราบกันอยู่แล้ว ทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตใจเรื่องของทุกข์ทำไมจึงดูทุกข์ไม่เห็นทุกข์ ทุกข์ทางใจมันเกิดมาจากไหนเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ทางใจ มันมีสาเหตุมา ร่างกายสะดวกสบายดีอยู่แต่ว่าจิตใจวุ่นวายถ่ายแส มีความทุกข์ความลำบากเหมือนกับไฟ เผาอยู่ตลอดเวลา นั่นเพราะกิเลสมันก่อไฟ เผาก็เป็นตัวทุกข์ขึ้นมา แล้วเราจะอะไรดับไฟนี่พิจารณาค้นดูให้ดีสิ สอนอย่างชัดเจนพระพุทธเจ้าสอน ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหมักให้หัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้ น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า นี่คือธาตุ สี่ หาถ้าแยกเป็นอสุภะอสุภังก็พิจารณาสิ นี่หนังบางๆเท่านั้นห่อ หุ้มห่ออยู่รอบตัวนี้ประจักษ์ประเยียนโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ แล้วก็บางๆเท่าใบลานนี่ก็ไม่ได้ ไอ้สิ่งหลอกตาโลกนั่น นอกจากนั้นก็ไปเต็มไปด้วยปุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองนี่เป็นความจริงพิจารณาอย่างลงให้มันถึงความจริงประจักษ์ในใจทำไมมันจะถอนไม่ได้อุปทานเรื่องความรัก กายก็เพราะความเห็นสำคัญว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเราเป็นของสวยของงามนั่นเอง เมื่อพิจารณาลงให้ถึงความจริงของมันแล้วหาความงามก็ไม่ปรากฏ หาความเที่ยง แท้ถาวรก็ไม่ปรากฏหาเป็นตนเป็นตัวที่ไหนก็ไม่ปรากฏ แยกไปแยกไปก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไปเสียหมดเนี่ย เรามาหาตื่นเงาที่ไหนตื่นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ปัญญาอย่างลงไปพิจารณาไปมันชัดเจนสิสติบังคับลงไป แต่ว่ากายก็เห็นชัดเจนอย่างนั้นแล้วกายกายในกายนอก กายนอกดูนู่นก็ได้ดูใครก็ได้มันเหมือนกันนี่แหละ กายในกาย กายในกายส่วนใดส่วนหนึ่งของอวัยวะทั้งหมด เวทนาในเวทนานอกนี่สำหรับการปฏิบัติ เราจะถือเอาที่เขาเกิดความทุกข์ความลำบาก ร้องไห้เสียใจอะไรเหล่านี้มาเป็นคติสอนใจเราก็ได้แต่มันเผลนๆมันนอกไป เวทนานอกเวทนาในสำหรับการปฏิบัติในความรู้สึกของผมนี่มันมามั่นใจเอาตรงเวทนานอกได้แก่ทุกขเวทนาทางกาย เวทนาในได้แก่ ทุกขเวทนาทางใจ แต่เมื่อไม่ว่าสุขว่าทุกข์ว่าเฉยๆมันมีอยู่ที่กายกับใจเท่านั้น พิจารณาลงนี้สิ จิตมันคิดมันปรุงเรื่องราวอะไร พิจารณากายเวทนาจิตธรรม เอาแต่เพียงเรื่องร่างกายนี่มันก็เข้าไปถึง กันหมดนั่นแหละเพราะมันเกี่ยวโยงกันนี่นะไม่ใช่พิจารณานี้แล้วจึงจะพิจารณานั้นจึงพิจารณานั้น เหมือนทุกสมุทัยโรธมากเนี่ยเกี่ยวโยงกัน พอกำหนด เรื่องของสมุทัยเท่านั้นน่ะเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมันก็รู้แล้วว่าทุกข์เกิดขึ้นนี่ตั้งต้นแล้วนี่เป็นเครื่องสะดุดใจเราแล้วนี่มันทุกข์นี่มันเกิดขึ้นเพราะเหตุใดน่ะ แล้วก็ค้นหาสาเหตุของทุกข์มันจะพ้นจากสมุทัยได้ยังไง การค้นหานั้นไม่เรียกว่ามรรคจะเรียกว่าอะไรนั่นมันเกี่ยวเนื่องกันอยู่นั่น เรื่องสติเรื่องปัญญามาเรียกว่ามรรคจะเรียกว่าอะไร เมื่อ พิจารณารู้เท่าตามความจริงของมันแล้วทุกข์ดับไปเป็นลำดับ นั่นก็เรียกว่านิโรธฮะ เกี่ยวโยงกันอย่างนั้นเองสติปัฏฐานสี่กับ อริยสัจสี่พิจารณาอย่างไหนมันก็เหมือนกัน ถ้าพิจารณากายเป็นอารมณ์จับจุดใดจุดหนึ่งเป็นอารมณ์กำหนดชัดเลย ตั้งสติอยู่ตรงนั้น มีแต่ความรู้กับอวัยวะส่วนนั้นติดแนบกันอยู่ มันจะเป็นยังไงมันจะเปลี่ยนแปลงไปไงพิจารณา มันกระจายกระจายไป นี่การพิจารณาที่มันมาได้ความชัดเจนสำหรับผมเอง มาอยู่ที่หนองผือนะ โน่นต่างโน่นตั้งแต่ก่อนๆนั่นก็ไม่ชัดแต่เรื่องสมาธินี่เป็นได้ แน่แล้ว เรื่องความเป็นกายชัดเจน จนถึงได้ ลงจิตลงใจว่าแน่แล้วที่นี่มันมาเป็นอยู่ที่หนองผือ คือเห็นจริงๆน่ะ มันซาบซ่านไปหมด เกิดความสลดสังเวชภายในใจของเจ้าของโอ้โหกายมีอย่างนี้ตั้งแต่ ถึงเมื่อไหร่ไม่เห็นเพิ่งมาเห็นวันนี้เหรอเพิ่งมาเห็นวันนี้เหรอ โอ้ เห็นกายในกายกายในกายและกายทั่วกายไปอีกที่แรกกายในกายส่วนใดส่วนหนึ่งก่อนแล้วกระจายไปหมด พังลงไปทลายลงไปเปื่อยเน่าลงไป เป็นหลักธรรมชาติของมันเอง นี่เวลามันเห็นชัดๆแล้ว จนกระทั่งมันลงไปหมด ดินก็ลงไปดินน้ำก็ซึบลงใน ดินก็มีเป็นไอขึ้นอากาศก็มีในขณะที่พิจารณา ทีนี้เมื่อ น้ำมัน ซึบ ออกไปหมดแล้วซึมออกหมดแล้วมันก็เหลือแต่ หนังแต่กระดูกมันก็กลายเป็นดินให้เห็นชัดๆลมไฟมันก็ไปของมัน จิตมันก็ลงไปอย่างเต็มที่ ไม่ทราบว่าลงจะกี่ชั่วโมงนะ ถอนขึ้นมาแล้วยังว่างอยู่หมด เลย ทั้งที่จิตถอนออกมาแล้ว กำหนดว่ามันว่างไปทั้งหมดเหมือนไม่มีต้นไม้ภูเขาแม้แต่กุฏิที่เรานั่งอยู่นั้นก็เหมือนไม่มีกุฏิเลย ร่างกายก็เหมือนไม่มีถอนออกมาแล้วมันยังเป็น เนี่ยอำนาจของความ พิจารณาเห็นกายอย่างชัดเจนและลงได้อย่างสนิทเต็มที่เต็มฐานของมัน แม้จิตถอนขึ้นมาแล้ว มันก็ยังว่างอยู่ตลอดเวลา หลายวัน อำนาจของจิต นี่เลยไปกราบเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็จ่อเขาทันทีเลยอธิบายเพิ่มเติมก็เลย ต้องอย่างนั้นนะ นี่ผมเคยเป็นอยู่ที่ถ้ำใหญ่สาริกาท่านยกมาเลยนะ เป็นเหมือนท่านมหานี่แหละนี่มีผู้มาพูดแบบเดียวกันเท่านี้แหละท่านว่าเลยเดียวท่านยกขึ้นเลย ผมเป็นอยู่ที่ถ้ำสาริกาเป็นขนาดนี้ คือมันลาบไปหมดเลย ออกจากลาบไปหมดแล้วยังว่างไปหมดไม่มีอะไรเหลือเลย เหลือแต่จิตซึ่งเป็นของอัศจรรย์ล้วนๆท่านว่า ไม่ทราบอยู่สูงอยู่ต่ำไม่ได้ไปสนใจกำหนดกฎเกณฑ์มัน อัศจรรย์ที่ไหนก็อยู่ที่ตรงนั้นท่านว่า มีแบบเดียวกันกับท่านมหาพูดเราเล่าเป็นลำดับลำดับลำดับเล่าถวายท่านในความเป็นของเรา มันเป็นหนเดียวนะเป็นแบบนั้นนะไม่ใช่มันจะเป็นตลอดมานะ มีคราวหลังเราก็พิจารณาว่ามันเป็นอย่างนั้นอีกมันไม่ยอมเป็นทั้งที่เห็นกายเหมือนกันเห็นกายแต่การที่ เวลาพิจารณาแล้วมันมีรูปลักษณะต่างๆทางการเห็นผิดกันไปโดยลำดับลำดับ เราจึงประกาศเรียนท่าน เล่าถวายท่านอีกท่านบอกมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นมันเป็นหนเดียวเท่านั้นแหละท่านว่างั้นผมก็เป็นหนเดียวแต่นั้นไม่เป็นอีกเลยท่านว่า ทีนี้มันจะเป็นลักษณะไหนก็มันเป็นไปตามลักษณะในหลักธรรมชาติของมันเองอย่าไปปรุงไปแต่งมัน ท่านว่า นั่นแหละเป็นความจริงล้วนๆท่านก็สอนย่างมาเราก็เป็นที่แน่ใจแล้วก็ไม่เคยเป็นอีกอย่างนั้น เห็นหนเดียวแล้วเห็นกายเห็นกายอย่างแปลกประหลาดอัศจรรย์ คราวต่อมาก็มันก็ลงแต่มันไม่ได้ว่างไปหมดอย่างนั้นมันลงเฉพาะจิต มันว่างอยู่เฉพาะจิตไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใด นั่น มันว่างเฉพาะจิตแล้วยังไม่แล้วมันว่างไปหมดจริงๆมันโล่งหมดโลกธาตุเหมือนไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ว่างเปล่าไปหมด มันก็เข้ากับลักษณะสุญญโตโลกังเวคสมเมฆ ขจุโมคคลาสดาโตเดียวก่อนโมคคลาเธอจึงพิจารณาให้เห็นว่าโลกทั้งหลายนี้เป็นของว่างเปล่า เป็นอย่างนี้ มันก็เลยเข้าในลักษณะนั้น หมู่เพื่อนเขามาอยู่นี่ก็นานการภาวนาเป็นยังไงในเรื่องได้ราว มันน่าจะได้เรื่องได้ราวเราทำงานหน้าที่เดียวนี้เท่านั้น หน้าที่พิจารณาภาวนา เอาถ้าสงบก็ฟาดมันเต็มที่เต็มฐาน มันก็สงบได้ ถ้าจะใช้ทางปัญญาพิจารณาแยกแยะในธาตุในขันธ์ก็ให้ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นให้มีความรู้อยู่กับสิ่งนั้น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 เท่านั้น ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องอะไรเหมือนกับโลกไม่มีมีแต่สิ่งที่เราพิจารณานี้เท่านั้น นั่นจิตมันถึงจริงมันต้องปักลงอย่างนั้นทำอะไรให้ปักลงไปปักลงไปจิต ถ้ามันเกิดความอ่อนแอก็ปลุกจิตหาอุบายปลอบไม่มีน้อยสำหรับผมนะปลุกน้ำมาก มีแต่ปลุกจิตให้เกิดความกล้าหาญทางใจมากกว่าขู่เห็นเจ้าของเก่ง การปลอบโยนนี่โอ้ยจะมีอย่างมากไม่เลย 5% ที่จะปลอบจนระลึกไม่ได้ว่างั้นเถอะนะ แต่เรื่องขู่นี่เอาจริงๆแล้วที่นี่มันเคยได้ผลด้วยการขู่กันขู่ก็มันจะว่าขู่จิตนี่มันก็ขู่กิเลสประเภทก่อนในขณะเดียวกันก็ขู่กิเลส ถ้าว่าเราว่าขู่จิตมันก็คือขู่กิเลส เวลานวดนะก็เวลาเอาน้ำหนักสู้มันน้ำหนักเงากิเลสมันกระจายไปก็รู้นี่ มันได้ผล เวลาไหนที่เราเอาเต็มที่เต็มฐานเราคิดก็ฟาดกันเลยนั่นมันได้อย่างคุ้มค่าเลยนะ แล้วตัวอย่างที่หนึ่งนั่งตลอดรุ่งอย่างนี้ไม่มีคืนไหน ที่ไม่ได้ของอัศจรรย์ขึ้นมาชม ได้ชมของอัศจรรย์ได้ครองของอัศจรรย์คืนหนึ่งหลายๆครั้ง แต่การพิจารณาเราจะหาเอาอุบายอย่างที่เราเคยพิจารณามาใช้นั้นมันเป็นสัญญาอดีตเข้าหลักปัจจุบันหลักปฏิบัติไม่ได้ ต้องเป็นอุบายของสติปัญญาคิดค้นขึ้นในปัจจุบัน เป็นขึ้นในปัจจุบันแก้กันในปัจจุบันปัจจุบัน ถ้าสิ่งไหนมันตรงกับของเก่าก็ให้มันเป็นปัจจุบันของอันนั้นเกิดขึ้นมาเองแล้วไปเหมือนของเก่าก็ไม่เป็นไร แต่เราจะต้องพิจารณาอย่างนั้นเราจะต้องพิจารณาอย่างนี้เอานั่นเข้ามา คาดมาหมายไม่ได้ เหมือนกับว่าคิดใหม่พูดง่ายๆว่าคิดใหม่ได้ใหม่ได้ปัจจุบันแก้กัน ทันควัน เหนือที่จะหารต่อความตาย เพราะนั่งตลอดรุ่งนี้แหละ เพราะสู้กันอย่างเอาตายสู้ คำว่าถอยไม่มีนอกจากตายหนึ่ง สว่างเป็นวันใหม่ขึ้นมาเท่านั้น เพราะมีเกณฑ์กันกำหนดกันอย่างนั้น ตั้งสัจจะลงถึงสว่างเป็นวันใหม่ถึงจะลุก หนึ่งสองตาย ปล่อย หมดสุดวิสัยสาม หากว่าสลบล้มลงไปเมื่อได้สติแล้วจะลุกขึ้นนั่งทันที ข้อแม้ไม่มีมีข้อแม้เฉพาะ ครูบาอาจารย์มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นภายในวัดพระเณรองค์ใดก็ตามนับแต่ครูบาอาจารย์ลงมานั้นยอมให้ออกจากที่ได้ สำหรับเรื่องของตัวเองแล้วไม่มีข้อแม้ให้เลยถ้ามีข้อแม้มันจะมีทางออกเช่นเว้นแต่ ปวดอุจจาระปัสสาวะเนี่ยมันจะหาเวลามันทุกข์มากๆมันจะหาอุบายปัดปวดปัสสาวะหาอุบายอุจจาระอยู่นั่นเนี่ยมันเลยไม่ได้เรื่องเอา ถ้า มันจะออกเวลานั้นก็ทำทะลักออกเลย ตั้งแต่ขี้สตักแม่ขี้ใส่มือแม่ทำไมขี้ได้ตั้งแต่เป็นเด็กๆทำไมโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วล้าง ไม่ได้เหรอ ขี้ตัวเองแล้วล้างตัวเองล้างไม่ได้เหรอ ว่าอย่างนั้นตักลงไปเลยเมื่อมันมีทางออกมีแต่น้ำจุกเข้าไปน้ำจุกเข้าไปนี่ดันเข้าไปนี่มันก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆมาจนกรอบแล้วสติปัญญามันขึ้นเลย ทุกข์ก็มากนี่เหมือนกับไฟที่ร่างกายทั้งร่างนี่เหมือนกับไฟนะเป็นไฟไปหมด ถึงสติปัญญาเมื่อเราจนกรอบแล้วมันจะอยู่เฉยๆได้หรือ เพราะจะออกมาก็ออกไม่ได้นี่สัจจะ ความสั่นนี่หมุนติ้วเลยความสั่นนี่เหนือ ชีวิตนี่นะ ถ้าว่าเราจะทำลายความสั่นนี้ให้เราตายแค่ดีกว่า อย่าให้เหลือเป็นมนุษย์อยู่ในโลกหนักศาสนาเลยเป็นโมฆะภิกษุใช้ไม่ได้ นั่นมันมีข้อบังคับ หมุนติ้วติ้ว เมื่อ มันจนกรอบทุกขเวทนามันเกิดมาพ้นที่อะไรเป็นทุกข์นี่ที่ตัวสำคัญนะมันเป็นทุกข์ที่ตรงไหนมันหากมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ทุกข์มากกว่าเพื่อนจับจุดนั้นเข้าไปแยกแยะดู ทุกข์นี่หรือเป็นเราหรือทุกข์นี่หรือเป็นกาย ถ้าว่าทุกข์นี้เป็นกายเวลาทุกข์ดับไปกายทำไมไม่ดับไปด้วยหรือว่าหนังนี่หรือเป็นทุกข์เนื้อหรือเป็นทุกข์เอ็นหรือกระดูกหรือเป็นทุกข์ถ้าว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์จริงเมื่อทุกข์ดับไปทำไมสิ่งนี้ไม่ดับไปด้วยถ้ามันเป็นอันเดียวกันมันต้องดับไปด้วยกัน หรือจิตนี่หรือเป็นทุกข์ถ้าจิตเป็นทุกข์สิ่งเหล่านี้ดับไปแล้วทำไม จิตยังเหลืออยู่ตั้งแต่ยังไม่นั่งภาวนา นี่ทุกข์ก็ยังไม่เกิดสิ่งนี้ทำไมมันยังมีถ้าว่ามันเป็นอันเดียวกันนะมันแยกหมุนติ้วติ้วติ้วนั่น ทุกข์มากเท่าไรยิ่ง จิตยิ่งขยับก็ขยับก็ถอยไม่ได้นะเวลานั้นน่ะ ถ้าอยากให้ทุกข์หายเท่าไรนั่นแหละคือตัวสมุทัยเพิ่มทุกข์ขึ้นอีกมากเหมือนกับเท่าตัว หายไม่หายไม่ต้องว่ากันให้เห็นความจริงของทุกข์ ขอให้ทราบความจริงนี้เท่านั้นเป็นที่พอใจ ค้นหนึ่งเข้าไปค้นหนึ่งเข้าไป พอทราบชัดว่ากายหรืออาการต่างๆแต่ละอาการต่างๆมันจังมันจริงของมันแต่ละอย่างอย่างตามธรรมชาติของมัน มันไม่ได้ว่ามันเป็นทุกข์แม้แต่ทุกขเวทนาที่มันแสดงตัวอยู่อย่างเด่นชัด มันก็มีความหมายในตัวของมันเหมือนกับไฟเนี่ย ผู้ไปสัมผัสต่างหากว่าร้อนนะ เราไปสัมผัสไฟว่าร้อนตัวไฟเองก็ไม่ทราบความหมายตัวเองว่าร้อนหรือหนาวหรือเย็นอะไรไม่มี มันไม่มีความหมายในไฟ คือไม่มีความหมายในตัวของมันเอง อันนี้ทุกข์ที่มันเป็นอยู่ภายในธาตุในขันธ์ของเราก็เหมือนกันอย่างนั้น เมื่อ เข้าใจชัดเจนแล้วมันก็ถอน ทุกข์ ถอนออก ปัจจุบัน มาจิตเป็นทุกข์จิตก็ไม่เป็นทุกข์จิตก็รู้อย่างชัดๆนี่ ทุกข์อันนี้ก็ปรากฏอยู่นั้น แยกแยะแยกทางกายแยกเวทนาแยกจิตดูกายดูเวทนาดูจิตเทียบเคียงกันอันไหนมันเหมือนกันอันไหนมันเป็นอันเดียวกันหรือไม่เป็นอันเดียวกัน แยกไปแยกมา มันก็รู้ในชัดไม่ใช่อันเดียวกันกายก็สักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเท่านั้น จิตก็คือจิตเท่านั้น ต่างอันต่างจริงทีนี้เมื่อต่างอันต่างจริงแล้วไม่กระทบกัน ถึงทุกข์จะไม่ดับลงไปก็ตาม มันก็สักแต่ว่าทุกข์นั้นไม่เห็นกำเริบพอที่จะมาทำลายจิตใจของเราให้ หวั่นไหวได้งง ทีนี้ก็เหมือนกับมีเกราะ นะ ใส่เสื้อเกราะแล้วมีจิต มีเกราะหุ้มแล้วทุกเวทนาจะเกิดมากน้อยมันก็ยิ้มได้อย่างสบายสบายเพราะเห็นเป็นจริงเท่านั้นสักแต่ว่าเป็นเวทนาเท่านั้น นี่ประการหนึ่งประการที่สอง นี่มันทุกเวทนาดับด้วยสำหรับเราปฏิบัติเป็นอย่างนั้น นอกจากทุกเวทนาดับแล้ว ร่างกายทุกส่วนเหมือนกับหายไปพร้อมเลย ไม่มีความรู้สึกในส่วนใจ ใจมีความรู้สึกเหมือนกับหายไปหมดทั้งกายหายหมดทั้งเวทนาเหลือแต่ความรู้สึกอัศจรรย์ล้วนๆนี่อันหนึ่ง มันเป็นอยู่สองอย่าง เราพิจารณา เมื่อมันได้อย่างถึงขนาดแล้วทำไมมันจะไม่เกิดความเชื่อความสงสัยทำไมจะไม่ดูดดื่มทำไมจะไม่อาจหาร จิตใจเพราะสิ่งที่ให้อาจหารเป็นสักขีพยานอยู่แล้วคือจิตดวงอัศจรรย์ที่ปรากฏนะอยู่เวลานั้น ไม่ได้แยกแยกเราหมดแล้วยังเหลือแต่จิต แสดงความอัศจรรย์ให้เห็นนั่นแหละ ที่เมื่อได้ขึ้นเวทีได้ต่อสู้กันดูแล้วมันก็พอพัดพอเหวี่ยงกันไป ในระยะต่อไป นะครับมีอุบายของสติปัญญาวันหนึ่งขึ้นแง่หนึ่งวันหนึ่งขึ้นแง่หนึ่งขณะขึ้นหนึ่งขึ้นแง่หนึ่ง จึงเรียกว่าสติปัญญาเจ้าของต้องคิดต้องค้นขึ้นมาเองสติปัญญาเกิดในจิตอันเดียวกันเป็นเรียกว่ามรรค สังขารนั่นแหละความคิดความปรุงขึ้นมาแต่สังขารนี้เป็นสังขาร